กราบสวัสดีนะครับอยู่ในช่อง MB26TH อีกเช่น เราต้องมาเติมน้ำมันกันก่อนนะ จะขี่รถเร่งก็ <sighs> น้ำมันขึ้นมา2ขีด ดูจากสภาพแล้วน่าจะขึ้นมาขีดเดียวแหละเพราะมันกระพริบอยู่ขีดหนึ่งใช่ไหม โอ้ แถวนี้รถแรงเยอะจังวะ
2,000 years later.
โอ้
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in.
ถ้ามีลมเข้า
Gotta pop a couple more aspirin.
ต้องขออภัย เพื่อนๆ กันด้วยนะฮะ
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
แล้วดานขี่ทีนี่เครื่องร้อนจีเลย
เฮ้คำหาพ่อมึงเลย
เครื่องโคตรร้อนอ่ะ บอกเลย จะ8 โมงอยู่ละ จะ8 โมงอยู่ละ เดี๋ยวเราไปดูทางใหม่ที่เขาทำกันดีกว่า ทำเสร็จหรือยังวะ เตอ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  วันนี้รถเยอะเนี่ย รู้สึกว่ารถหรือว่าไม่ได้ออกมานานวะ เยสดีแม็ก4ประตูเหี้ยตัวใหม่ยังสวย น่าจะตัวใหม่นะ <laughs> พวกรถใหญ่พวก รถเก๋งรถกระบะอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยรู้นะ ยี่ห้อนี่แบบถ้าไม่อ่านก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไอ้นี่เป็นแบบรุ่นอะไรเงี้ย วันนี้รถเยอะจริง รถเยอะจัดๆนะฮะ ฉันรอเธอนานอยู่แล้วนะ What the fuck? รีบไปไหนวะครับไปรีบไปไหนครับยังไฟแดงอยู่เลยครับรีบไปไหนครับ โอ้ปลาลูกเยอะ ปลาลูกเยอะจะจัด โอ้ขนาดใส่หมวกกันน็อกก็อะไรมันเข้าตากูวะเนี่ย แหม่ นานๆทีออกมาลั่นนี่มันก็ดีจริงๆเลยนะเชียว ออกมาลั่นนิดหน่อยก็พอละ ชื่นใจ อยากจะล้างรถด้วยซ้ำเนี่ย แต่น่าจะสภาพน่าจะล้างไม่ไหว <laughs> ต้องเข้าคาแคร์อย่างเดียวแล้วล่ะ ถนนทำเสร็จยังวะ อย่าบอกว่ายังเป็นขี้ดินอยู่อะ โอ้โอ้น้ำมันก็แพงต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมดเมือง อยากจะรู้ว่า พวกมอไซค์นี่เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ได้ไหมเปลี่ยนเป็นแก๊สได้ไหม <laughs> ขนาดรถใหญ่ยังเปลี่ยนเป็นแก๊สได้เลยอ๋อทำถนนใหม่ยังไม่ได้ตีเส้นนะฮะ โอ้โห ถนนเรียบดีจังอะ ทำถนนใหม่จนลืมซอยเข้าไอ้นี่เลยไปบ้านตัวเองเลย <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคิดถึงเพื่อนๆนะฮะก็เลยออกมาเติมลมยางก็เลยทำคลิปให้พวกเพื่อนดูนะฮะ เผื่อหลายๆคนเฝ้ารอดูนะฮะแล้วคิดถึงนะฮะ ก็ โอเคครับเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็คอยติดตามกันนะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม โอเคครับผม MB26TH ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า <laughs>